สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับน้องอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องก็พาทุกคนมาชมนะคะ รุ่นข้างหลังของน้องนี้จะเป็นรุ่นXLT นะคะ 2021 นะคะ ตัวด้านหลังนะคะจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ 900,000 กับอีก 2,000 บาทนะคะ ส่วนเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาอยู่ที่ 857,000 บาทนะคะ ส่วนเครื่องยนต์ของรุ่น XLT นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะคะ ตัวนี้นะคะ 160 แรงม้า 385 นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้นะคะ ของเราจะมีสีแดง สีน้ำเงิน สีขาว สีดำ สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีเทาดำด้านหลังของน้องนี้นะคะ จะมี 6 สีนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาทุกคนชมชุดแต่งนะคะว่ารุ่น XLT สีเทาดำตัวนี้นะคะ น้องแต่งอะไรไปให้กับลูกค้าไปบ้างนะคะ อย่างแรกค่ะ ลูกค้าอยากได้เป็นอักษรใหญ่นะคะ แต่ว่าน้องก็ใส่เป็นของตะแกรงนะคะ เป็นตะแกรงโลโก้ฟอร์ดนะคะ FORD ขนาดใหญ่ ลูกค้าเลือกมาเป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อจะให้เข้ากับตัวรถสีเทาดำนะคะ คันนี้จะเน้นแต่งสีดำด้านนะคะ ทุกคน ส่วนฝากระโปรงด้านบนนะคะ น้องก็ติดเป็นสกู๊ปหน้าทรงเตี้ยไปให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านทั้งอันเลยนะคะ ตัวนี้เราทำเป็นสีดำด้านทั้งอันเลย ส่วนรุ่น XLT ค่ะ ก็จะมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนด้านล่างค่ะ ถัดมาค่ะ เป็นไฟตัดหมอกตัวนี้จะมาให้จากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมจากของ Ford เลยนะคะ ส่วนด้านข้างค่ะลืมบอกไปตรงโคมไฟเนาะน้องก็ติดที่ครอบไฟหน้าไปให้กับลูกค้านะคะ เพื่อเพิ่มมิติไปให้กับโคมไฟของเรานะคะ ส่วนด้านข้างค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ สีดำด้าน น้องก็ติดเป็นหมุดไปให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นหมุดหลอกนะคะ ไม่ได้เจาะจากตัวรถนะคะ ส่วนแม็กยางค่ะ จากเดิมจะเป็นแม็กขอบ 17 นะคะ ตัวนี้เราก็เปลี่ยนไปให้กับลูกค้าเป็นขอบ 16 ค่ะ ใส่ยางแฮนด์กุ๊กไปให้กับลูกค้านะคะ ยางคือแบบลายโหดมากๆนะคะ ใส่ออฟโรดไม่ควรพลาดนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแม็ก 6 ก้านนะคะ เลย ลูกค้าอยากได้ลายไหนก็สามารถเลือกได้นะคะ น้องก็มีให้เลือกหลายลายนะคะ ส่วนครอบแก้มค่ะ ตรงนี้ก็ใส่เพิ่มไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เพราะว่าปกติครอบแก้มของเรานะคะ จะเป็นสีโครเมียมนะคะ มาดูชมด้านข้างกันเลยดีกว่าค่ะ ส่วนด้านข้างค่ะ เบ้ารองมือจับนะคะ น้องก็ติดไปให้กับลูกค้านะคะ เพื่อกันรอยเล็บขีดข่วนนะคะ ส่วนด้านบนตรงนี้ค่ะ คิ้วกันสาดแท้จากโรงงานฟอร์ดน้องก็แถมไปให้กับลูกค้านะคะ ราวหลังคาก็ติดเพิ่มค่ะ เพิ่มความสวยงามนะคะ ไม่ได้ใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้นะคะ ตอนนี้คือแดดมากๆกี่โมงอะ4 โมงคือแดดจัดสุดๆ ส่วนด้านหลังค่ะน้องก็ติดเพิ่มนะคะ เป็น roll bar เหล็กของ Outlander ไปให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะเป็น roll bar เหล็กขายาวนะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้นะคะ เวลาเราไปขนสัมภาระหรือว่าไปแคมปิ้งนะคะ ก็ใช้เชือกผูกตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงค่ะ ส่วนด้านท้ายค่ะของเรา XLT ก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ระยะจอดถอยหลัง 4 จุดค่ะ ด้วยกันนะคะ แล้วก็ใส่เป็นครอบไฟท้ายไปให้กับลูกค้านะคะ เราไม่ต้องห่วงนะคะว่าครอบไฟท้ายไปแล้วจะบังไฟท้ายของเรานะคะ เพราะว่าไฟท้ายของเรานะคะ จะเป็นไฟท้ายขนาดใหญ่นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ติดเบ้ารองมือจับกระบะท้ายปลายดาบไปให้กับลูกค้านะคะ เพื่อเพิ่มมิติไปให้กับเจ้าตัวรถของเรานะคะ ส่วนกระบะค่ะของเรานะคะ บรรจุได้ถึง 1.3 ตันเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะว่าของเราเป็นอะไรคะเป็นเชสซีชิ้นเดียวนะคะ ไม่มีการเชื่อมต่อใดๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาทุกคนไปชมภายในกันเลยค่ะ ค่ะ ส่วนภายในนะคะ รุ่น XLT 2021 ค่ะ ก็จะมาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ ตรงนี้นะคะ เบาะหนังพรีเมียมจากโรงงานเลยนะคะ พวงมาลัยค่ะ ถัดมานะคะ พวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตรงนี้นะคะ ของเราเป็นกระบะเจ้าเดียวเจ้าแรกนะคะ ที่ทำเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าขึ้นมานะคะ feel เหมือนได้ขับรถเก๋งเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็จะมาพร้อมกับฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ ตรงนี้จะมีช่วยโทรระบบ ฉุกเฉินเวลาเราเกิดอุบัติเหตุนะคะ ตัวนี้ก็จะโทรให้เราเลยนะคะ ส่วนที่ปิดเปิด ไฟหน้าก็เป็นอัตโนมัตินะคะ ที่ปัดน้ำฝนก็อัตโนมัตินะคะ ให้ชมกันเลยค่ะ ส่วนกระจกมองหลังก็เป็นกระจกตัดแสงโดยอัตโนมัตินะคะ รุ่น XLT นะคะทำมาเพื่อความสะดวกสบายให้กับลูกค้ามากเลยนะคะ อะไรๆก็เป็นอัตโนมัติหมดเลยนะคะ ส่วน หน้าจอค่ะจะเป็นหน้าจอ 8 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ หรือว่าจะเชื่อมต่อ Bluetooth ก็ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นเกียร์ของเรานะคะ ตอนนี้จะเป็นเกียร์ออโต้เนาะ มาพร้อมกับระบบ การลื่นไถลหรือว่าระบบการระบบพลิกคว่ำนะคะ ตรงนี้นะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้า 2 คู่นะคะ ตรงนี้นะคะ อย่างตรงนี้น้องก็แถมไปให้กับลูกค้านะคะ จะเป็นกล้องมองหลังนะคะ ตัวนี้เวลาเรา ถอยมันก็จะขึ้นตรงหน้าจอตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปฝากคลิปกันด้านหน้ากันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ น้องก็พาทุกคนชมเจ้าตัวสีเทาดำรุ่น XLT ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจอยากแต่งชุดแต่งแบบนี้หรือว่าโปรโมชั่นดีๆ หรือว่าดอกเบี้ย 0% ก็สามารถติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้เลยนะคะ น้องก็จะเปลี่ยนเป็นเบอร์ใหม่แล้วนะคะ ลูกค้าก็จะเป็น 065-512-2213 นะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ให้อีกทีหนึ่งใต้คลิปเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าน้องจะเอารุ่นไหนมารีวิวก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ